ท่านเป็นแทน แล้วท่านกัญชัยก็ต้องเข้าประชุมแทนแต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาพัฒนาชุมชน
อ่าครับ
เพราะว่าตรงนี้มันเชื่อมโยงกับพัฒนาชุมชนอยู่แล้วในเรื่องของผ้า
ครับ อ่าครับ
ซึ่งวันก่อนที่เราทำ ที่ตัว
นี่นึกว่าจะคณะเล็กๆนะถ้าเป็นคณะใหญ่ขนาดนี้เนี่ยจริงๆโอ้ผมว่ากรรมการผมเนี่ยอยากเจอน้องๆมากเลยเพราะว่าบอกอืมอืมอืม
ค่ะภายใต้คอนเซ็ปต์การพัฒนาเมืองอัจฉริยะนั่นคือ Smart People
โอเค
ค่ะหนึ่งในการพัฒนาเมืองขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรม
โอเค
แล้วก็ให้เกิดการขับเคลื่อนจริงๆอันนี้คือเป้าหมายของเราค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้เพิ่งทำคือเราทำมา จากกองประกวดค่ะซึ่งของเราอ่ะกองประกวดของเราค่ะทีมทั้งหมดนะคะก็จะมี
อืม
Miss Universe ระยอง Miss
ครับ น้องคือว่ามีอุตสาหกรรมนะฮะเกษตรกรรมแล้วก็ท่องเที่ยวนะฮะทีนี้เนี่ยผมว่าจริงๆเรื่องครับ
ค่ะ ท่องเที่ยว ถ้าเราจะทำเรื่องผ้าในเรื่องของชมรมสตรีใช่ไหมเราก็จะทำเรื่องผ้า
ครับ
อัตลักษณ์ของระยองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยของตัวไอทีไปเลย
ค่ะเรียกได้ว่าใช้เทคโนโลยีมาขับเคลื่อนสินค้าชุมชน
ขอถ้าไทยเท่สักรูปหนึ่งได้ไหมคะ
ไทยที่เหรอ
แบบไหนเอ่ยแบบไหนเอ่ย
มือขวาค่ะมือขวาอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอโอเคโอเคถ้าประจำของหอการค้าเขาจะเป็นแบบนี้ครับ
เอาอย่างไง อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ครับหนึ่งสองสาม เรียบ
ได้เป็นที่รู้จักใน
เดี๋ยวพี่วันพี่วันติด
มุมอื่นด้วยอะไร
ที่ติดอะไร
ค่ะ
เงี้ยนอกจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเกษตร
อยู่จังหวัดเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็นางงาม
ใช่
นั่นเวเนซุเอลาของประเทศไทยนี่เหรอ ใช่ปะ ที่สาว เวเนซุเอลาใช่ไหม
ใช่เวเนสวยก็เป็นนางงาม
เขาก็จะเป็นนะงานที่ก็ทำได้แน่นอน
ง่ายมาก คือก็ไม่ สื่อมวลชนเป็นแรงค่ะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ให้โอกาสนะคะพวกเราเข้ามากราบสวัสดีท่านนะคะซึ่งก็วันนี้มีหมอกี้มากับ
ค่ะแล้วก็หมอกี้ มีเรื่องจะมาเรียนท่านพชกับพี่มดนะคะ พี่มดนะคะต้องมาปรึกษาท่านพัฒนาการในเรื่องของสตรีดีเด่น5ท่านที่ต้องเป็นหัวแล้วก็จะมีการ ไม่พูดค่ะเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์
หนึ่งค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
รวมเลยค่ะคุณพลค่ะเชิญค่ะเอารวมเลยค่ะ
ขอภาพกล้องนี้หน่อยนะคะ โอเค ขอภาพกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกภาพหนึ่งค่ะหนึ่งสองสามสองสามอีกภาพหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
โอเคครับ